Isuzu Mu-X คันนี้นะครับแน่นอนสำหรับรุ่น อาร์ เอส มีอยู่ด้วยกัน สาม สีนะครับ สีนี้ครับผมชอบมากทีเดียวนะครับ นั่นก็คือสีเทา Grey Opaque ซึ่งก็ได้รับความนิยมมากทีเดียว แล้วที่เหมือนซุปเปอร์คาร์อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวนี้ครับโลโก้ อาร์ เอส นะครับ อันนี้ครับก็คือมีสีเขียวก็คือ Green Line นะฮะทำให้ดูรับกับสีเทา Grey Opaque ได้พอสมควรทีเดียว กระจังหน้านะครับผมชอบมาก ภาวนาให้วิศวกรของ Isuzu นะฮะ ออกแบบหน้าตาออกมาแบบนี้ ซึ่งก็ถือว่าล้ำ จะเหมือนรถ อี วี ก็ใกล้เคียง จะเหมือนรถ เอส ยู วี ก็ใกล้เคียงเหมือนกันนะครับ เริ่มต้นจากนี้ฮะ กระจังหน้านะครับมีซีดก็คือแตกต่างจากในรุ่น Ultimate นะครับ รุ่น Active ก็คือตรงนี้จะเป็นสีรมดำ ดำเงาอะนะฮะ Black Chrome นะครับ สร้างความสปอร์ตเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟหน้าทรงใหม่ แอล อี ดี นะครับ Full แอล อี ดี เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วภายในเนี่ยจะมีสีค่อนข้างจะดำๆรับกับ ช่วงกันชนนะครับ แล้วก็ ส่วนของโคมไฟตัดหมอกนะฮะ รุ่น อาร์ เอส เนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ มีกล้องนะฮะ มีไฟตัดหมอก และอีกส่วนหนึ่งครับสำหรับกันชนชายล่างนะครับ ก็จะเป็นแบบ ทูโทน ต่างจากในรุ่น Ultimate และก็รุ่นรองก็ประมาณนี้นะครับ